ระวังฉีด BELOTERO REVIVE ทำให้ผิวเหี่ยว ถ้าคุณไม่ทำสิ่งนี้ เอาอีกแล้วหมอ หมอชอบทำคอนเทนต์แปลกๆกับกับ BELOTERO REVIVE อีกแล้วค่ะ จริงๆในคลิปนี้นะคะดรีมไม่ได้แค่หมายความถึงแค่ยี่ห้อเดียวหรอกค่ะ แต่ดรีมหมายความรวมถึงนะคะฟิลเลอร์ที่เราเอามาฉีดในชั้นผิวหนังแท้ค่ะ เพื่องาน skin quality ที่ดีนะคะ หรือว่างานผิวนั่นแหละ ที่เป็นเทรนด์ในตอนนี้มากๆเลยนะคะ กับการฉีดฟิลเลอร์เพื่องานผิวค่ะ ซึ่งเราก็ทำมาหลาย อี พี แล้วนะคะ เออ ลองไปย้อนฟัง อี พี เก่าๆกันได้ค่ะ ใน SKINCARE หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของช่อง Doctor DayDreamer นะคะ เพื่อที่จะได้เข้าใจมากขึ้นค่ะว่าอะไรคือการฉีดฟิลเลอร์เพื่องานผิวอย่างที่เขาโปรโมทกันนะคะ ทีนี้เราไม่ได้หมายความแค่เจ้าน้อง BELOTERO REVIVE อยู่ยี่ห้อเดียวหรอกค่ะ เราหมายความรวมถึงยี่ห้ออื่นๆด้วยนะคะ ที่เป็นฟิลเลอร์เพื่องานผิวไม่ว่าจะเป็น Restylane ตัว Vitalite หรือว่า Juvederm ตัว Volite ค่ะ แต่ที่เอาน้อง BELOTERO REVIVE มาตั้งเป็นชื่อคลิปเพราะว่าตอนนี้น้องเขาปังไง <laughs> น้องเขาปังสุดนะคะ กว่ายี่ห้ออื่นๆเลยค่ะ แล้วก็เลยเอาน้องเขามาเป็นประเด็นค่ะ ตัวฟิลเลอร์นะคะ ที่มันผลิตมาจากไฮยาชนิด cross link นะคะ ย้อนฟังกันเอาเองก็แล้วกันนะคะ อธิบายมาแล้วค่ะว่ามันคืออะไรนะคะ พอเราจับน้องนะคะ ยัดเข้าไปข้างในผิวที่มันเหี่ยวๆนะคะ แทรกระหว่างผิวเหี่ยวๆของเราเนี่ย น้องก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับลูกบอลตัวเล็กๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆกลมกลืนไปกับเนื้อเยื่อของเราค่ะ ซึ่งตัวลูกบอลตัวนี้เนี่ยนะคะ มันก็จะไปเบียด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 เนี่ยค่ะ ในหนังแท้ของเรานั่นแหละค่ะทำให้หนังแท้ของเรานะคะ มันดูฟูอิ่มน้ำฉ่ำวาวค่ะ อิ่มน้ำค่ะ นี่เป็น keyword เลยนะคะ ที่ทุกๆแบรนด์ค่ะ ไม่ใช่แค่ว่าน้อง BELOTERO REVIVE อย่างเดียวนะคะ Juvederm ก็ใช้ค่ะ แล้วก็ตัว Restylane ก็ใช้ค่ะ กับคำว่าอิ่มน้ำฉ่ำวาวอะไรแบบนี้ค่ะ นั่นแหละ นี่คือ keyword ของคลิปนี้เลยค่ะดรีมบอกไปแล้วนะคะว่าเจ้า Hyaluronic Acid นะคะ ที่อยู่ในฟิลเลอร์ทั้ง สาม ยี่ห้อนี้เลยนะคะ มันคือ Humectant Moisturizer ค่ะ สารให้ความชุ่มชื้นประเภท Humectant นะคะ ซึ่งเจ้าสารหมวดหมู่นี้มันจะมีคุณสมบัติที่เรียกกันว่า Hygroscopic ค่ะ คือดูดน้ำเก่งมากเลยนะคะ พอน้องดูดน้ำเก่งน้องก็พองตัวได้ไงสำหรับตัวไฮยาเนี่ยก็พองตัวได้ หนึ่งพัน เท่าของโมเลกุลของมันเลยนะจำได้ไหมที่ดรีมบอกว่าให้นึกถึงตุ๊กตุนตุ๊กตาที่เราเล่นกันตอนเด็กๆที่มันเป็นตัวยางๆเป็นตัวเจลลี่อ่ะเอาไปใส่ในน้ำนะก็พองค่ะ นึกถึงแบบนั้นแหละค่ะ เวลาเราเอาฟิลเลอร์ยัดเข้าไปในผิวเรามันก็พองแบบนั้นแหละค่ะ แล้วเอ๊ะเขาบอกว่ามันดูดน้ำอ่ะ แล้วเอาน้ำมาจากไหนอ่ะ เอาก็น้ำจากผิวเรายังไงล่ะคะ ก็ยัดลงไปอ่ะในผิวใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องไปดูดน้ำจากเซลล์ผิวข้างเคียงมันสิ เอาเข้ามาในตัวมันเองนะคะ เพื่อให้มันพองออกค่ะ เอออุ้ยหลักการเนี่ยนะคะ มันเป็นหลักการที่แบบ basic มากๆ เป็น basic science มากๆเลยค่ะ เด็กม สี่ เขาก็ตอบได้นะคะ กับบทเรียนเรื่องความเข้มข้นของสารไง เออ ในวิชาเคมีเบื้องต้นเนี่ยนะคะ เราจะได้ยินคำว่า osmosis ค่ะในบทเรียนนั้นนะคะใครที่ไม่ได้เรียนสายวิทย์มาก็ไม่เป็นไรค่ะฟังฟังไปค่ะเออเดี๋ยวฟังบ่อยๆก็ชินนะคะเออเพราะว่าช่องนี้หมอดรีมเป็นเด็กเนิร์ดนะคะเป็น science nerd นะคะเออเพราะฉะนั้นเราก็จะมีคำศัพท์วิทยาศาสตร์พ่นมาอย่างนี้บ่อยๆนี่แหละค่ะทีนี้คำว่า osmosis นะคะเรานะคะโฟกัสกันในเรื่องของน้ำค่ะน้ำเนี่ยนะคะมันจะมีการค่ะเคลื่อนย้ายไปนะคะเมื่อมันไปเจอค่ะบริเวณที่น้ำมากนะคะมันก็จะไหลไปสู่บริเวณที่น้ำน้อยค่ะแล้วก็จะมีอีกสามคำศัพท์นะคะที่เราเรียนกันตอนม สี่ ก็คือ isotonic hypertonic และ hypotonic ค่ะโอ้หมอเรียนมาเป็นยี่สิบปีแล้วจำไม่ได้อ่ะจำไม่ได้เดี๋ยวทวนให้ค่ะก็คือเมื่อกี้เราบอกว่า osmosis นะคะมันจะเคลื่อนย้ายค่ะน้ำนะคะจากน้ำมากไปหาน้ำน้อยถูกไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของ isotonic hypertonic hypotonic เราจะไปโฟกัสกันที่ตัวสารค่ะตัวสารที่เป็นตัวถูกละลายนะคะที่อยู่ในตัวทำละลายค่ะซึ่งในที่นี้ตัวทำละลายของเราก็หมายความว่าน้ำนั่นแหละค่ะสารมันก็จะมีความเข้มข้นมากนะคะเราก็จะเรียกกันว่าเป็น hypertonic ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่เป็นสารเข้มข้นน้อยนะคะเราก็จะเรียกกันว่า hypotonic ค่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าสารนะคะมันมีความที่เท่ากันเลยความเข้มข้นเท่ากันเลยนะคะเราก็จะเรียกกันว่า isotonic ค่ะโอ้ยหมอเริ่มอยากจะปิดคลิปแล้วนะคะฟังยิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่เลยค่ะทีนี้จะเข้าประเด็นนะคะว่าโอเคถ้าเกิดว่าเรานะคะเอาเจ้าน้อง BELOTERO REVIVE ใส่ลงไปหรือว่าจะเป็นน้องโวไลท์นะคะหรือน้องไวท์เท่าไลท์นะคะใส่ลงไปเนี่ยนะคะในผิวของเราค่ะถ้าผิวของเรานะคะตรงเซลล์บริเวณผิวค่ะมันมีน้ำนะคะที่พอเหมาะค่ะเพียงพอนะคะที่จะให้เจ้า Hyaluronic Acid แบบ Cross-link ของเราเนี่ยในสามยี่ห้อนะคะมันสามารถดูดเข้าตัวมันได้นะคะมันก็จะอิ่มน้ำฉ่ำวาวค่ะฟูนะคะเพราะว่า osmosis ไงจากในตัวเซลล์ผิวหนังที่มีน้ำอยู่มากค่ะก็แปลว่ามีภาวะ high osmosis นะคะมันก็จะไหลเข้าค่ะไปสู่เจ้าตัวน้องฟิลเลอร์ของเราก็คือเป็น cross-link hyaluronic acid เนี่ยที่มีสภาวะนะคะเป็น low osmosis ค่ะเมื่อน้ำในน้องไฮยานะคะมันน้อยมากเลยค่ะมีภาวะเป็น low osmosis เนี่ยนะ high osmosis ก็จะไหลเข้าสู่ low osmosis ค่ะน้ำมากไหลเข้าสู่น้ำน้อยนะคะ get หรือยังหรือว่าเราจะพูดไปอีกในแนวคำศัพท์ที่บอก hyper hypo isotonic อะไรพวกนี้เนี่ยนะคะก็คือสภาวะของเซลล์เราค่ะเซลล์เราผิวหนังเนี่ยนะคะที่อยู่ข้างเคียงน้องฟิลเลอร์เนี่ยมันต้องมีสภาวะเป็น hypotonic ค่ะ hypotonic ก็คือมันน้ำมากไงความเข้มข้นของสารมันเจือจางไงมันก็เลยจะไหลเข้าสู่นะคะตัวน้องไฮยาค่ะที่มีความเป็น hypertonic ค่ะก็คือมีความเข้มข้นมากค่ะและน้ำน้อยไงโอ้ยพูดอีกก็งงอีกอะ summary อีกรอบนะคะก็แปลว่าในบริเวณที่มีน้ำมากนะคะมีภาวะ high osmosis นะคะแล้วก็เป็น hypotonic ค่ะก็คือความเข้มข้นมันน้อยไงน้ำมากความเข้มข้นน้อยมันก็จะดึงน้ำค่ะเข้าสู่ในบริเวณที่มันมี Low osmosis ค่ะ คือมีน้ำน้อยนะคะ แล้วก็มีสภาวะ hypertonic ค่ะ คือมีความเข้มข้นของสารที่เป็นตัวถูกทำลายมาก ธรรมชาติเนี่ยมันทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรคะ เพราะว่ามันต้องการรักษา homeostasis ค่ะ ก็คือความสมดุลไง มันก็เกิดขึ้นไปตามธรรมชาติเองเลยค่ะ หมอฟังมานานแล้วเนี่ย เออนะคะ คำศัพท์วิทยาศาสตร์เพียบเลย งงไปหมดแล้วนะคะ หมอต้องการจะบอกอะไรอ่ะที่บอกว่าถ้าเราไม่ทำสิ่งนี้นะคะ ผิวเราจะเหี่ยวมากๆเลย เมื่อเราไปฉีด BELOTERO REVIVE หรือ Juvederm Volite หรือ Restylane Vital Light นะคะ เพื่องานผิวค่ะ ก็คือถ้าคุณนะคะ กินน้ำน้อยค่ะ เนี่ย จะทำให้ผิวเหี่ยวมากๆเลยนะคะ คือคนเราอ่ะกินน้ำน้อยอ่ะมันก็ทำให้ผิวเหี่ยวอยู่แล้ว เพราะว่าน้ำนะคะ เป็นองค์ประกอบนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของเซลล์ในร่างกายเราทุกเซลล์ไปเลยค่ะ ไม่มีน้ำเราอยู่ไม่ได้ค่ะ เราจะต้องใช้น้ำนะคะ อย่างเช่นคนที่ไม่ได้ฉีดอะไรเลยค่ะ แต่ว่าก็กินน้ำเป็นน้ำสม่ำเสมอนะ เซลล์ผิวของเรามันก็จะเต่งค่ะ ก็เนี่ยแหละค่ะ น้ำมันเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์ค่ะ เรากินน้ำเยอะ เซลล์เรามันก็เต่งค่ะ หน้าเราก็ฟูฉ่ำวาว เออบางทีเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องไปฉีดก็ได้นะ เราลองกินน้ำเยอะๆดูนะคะ ให้เพียงพอ ผิวเราอาจจะแบบดีขึ้นก็ได้นะคะ กรณีนะคะที่เราไปฉีดน้อง BELOTERO REVIVE ไปแล้วนะคะ เราจะได้ยินเห็นคุณหมอค่ะ บอกว่าอาเซลด้วยนะคะ เขาบอกแล้วว่าคุณพี่ คุณพี่จะต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ เขาบอกเราแบบนี้เพราะอะไรค่ะ ก็เพราะอีภาวะที่ดรีมบอกนี่แหละ ออสโมซิกนะคะ จากน้ำมากสู่น้ำน้อยนะคะ จากความเข้มข้น น้อยสู่ความเข้มข้นมากอะไรแบบนี้เนี่ยนะคะ ไอ้ตรงนี้แหละค่ะ คือเขาอะต้องการนะคะ ให้เซลล์ผิวหนังนะคะ ที่เหี่ยวๆของเราที่ถูกน้อง BELOTERO REVIVE แทรกอยู่ระหว่างกลางเนี่ยนะคะ มันมีน้ำที่เพียงพอค่ะ เมื่อเซลล์ผิวหนังเรามีน้ำเพียงพอนะคะ ก็มีแหล่งให้เจ้าน้อง BELOTERO REVIVE ได้ดูดไง เออนะคะ เนาะ แต่ทีนี้นะถ้าเกิดว่าน้ำในเซลล์ผิวของเราอะค่ะ มันแห้งเหี่ยวมากเลย ไม่แห้งไม่มีเลยอะเออเหี่ยวแบบนี้นะคะ น้อง BELOTERO ไปกระจุกอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ น้องก็จะดูดค่ะ ดูด ดูดน้ำค่ะ เพราะว่าน้องต้องหาน้ำนะคะ ดูดน้ำก็เหี่ยวอยู่แล้วอะ ก็เหี่ยวไปอีกสิ น้องจะดูดน้ำจนผิวเรามันแบบลีบฝ่อเลยค่ะ เพราะว่าน้องนะคะ เปลี่ยนแปลง nature นะคะ ธรรมชาติของน้องเองไม่ได้ เพราะน้องเป็น hygroscopic ค่ะ สารพวกนี้ค่ะมันเป็นสารเติมเต็ม มันไม่ใช่เนื้อเราจริงๆนะคะเพื่อที่จะทำให้ผิวของเรานะคะ finish look ด้านนอกเนี่ยมันดูฟูนะคะ เป็นเนื้อผิวเป็น skin matrix นะคะที่หนาขึ้นค่ะ แต่ทีเนี้ยมันมี pitfall อยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเกิดว่าเจ้าของร่างกายนะคะ ไม่มีน้ำเซลล์ในผิวของเราก็น้ำไม่เพียงพอค่ะ เมื่อน้ำไม่เพียงพอแล้วนะคะ น้องก็ไม่มีน้ำให้ดูดค่ะ ดังนั้นนะคะ ในระยะยาวค่ะ เราอาจจะได้ยินนะคะว่าหมอไปฉีดมาแล้วนะ ก็ไม่ work หน้าก็แห้งเหมือนเดิมค่ะ เราอาจจะตกม้าตายก็เพราะว่าเราไม่ได้กินน้ำไปขวดละเจ็ดบาทที่เซเว่นก็ได้นะ ดังนั้นถ้าใครเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะ ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะไม่ยอมกินน้ำเยอะๆให้เพียงพอนะคะ เพื่อที่จะให้น้องไฮยาที่อยู่ในฟิลเลอร์เนี่ยนะคะ เพื่องานผิวเนี่ยมันดูดไปได้อะค่ะ มันก็จะยิ่งทำให้ผิวจริงของเราอะเหี่ยวเข้าไปอีกค่ะซุปเปอร์เหี่ยวเลยค่ะ และเรามาดูนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยดรีมก็ได้เล่าให้ฟังกันไปแล้วนะคะว่าความแตกต่างของฟิลเลอร์เพื่องานผิว สาม ยี่ห้อนี้นะคะเนาะมันต่างกันยังไงค่ะ เรามาดูกันอีกรอบนึงค่ะ